พอดีเห็นป้ายเชิญชวนที่ AIS Shop ค่ะ แล้วรู้สึกว่าการที่เราทำไว้สะดวกปลอดภัย แล้วก็ป้องกันแก๊งมิจฉาชีพค่ะ ก็เชิญชวนลูกค้า AIS ทุกๆท่านไปที่ AIS Shop สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ ลงทะเบียนไว้ปลอดภัยอุ่นใจยิ่งกว่า แล้วก็ได้ลุ้นทองคำด้วยค่ะ
ยินดีกับลูกค้า AIS ที่ได้รับรางวัลทองคำจากโครงการ AIS Check ID ลูกค้าทุกท่านเข้ามาอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันกับทางบริษัท เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ในแง่ของลดความเสี่ยงจากมิจฉาชีพ และการใช้ mobile banking อย่างต่อเนื่อง และบริการดิจิทัลที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคต เพียงลูกค้านำบัตรประชาชน ไปที่ศูนย์บริการ AIS Check ID ซึ่งได้แก่ AIS Shop Telewiz AIS Buddy Exclusive ทุกสาขาใกล้บ้านท่านครับ อย่าลืมนะครับ รีบมาอัปเดตข้อมูลกับทาง AIS ผ่านโครงการ AIS Check ID ซึ่งจะได้สิทธิ์ลุ้นทองมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อัปเดตได้ถึง สามสิบ เมษายน